วันนี้เราจะแสดงวิธีเพิ่มแถบโอเวอร์เลย์น้ำขึ้น ลงและกระแสน้ำให้กับแผนภูมิ plotter ที่เข้ากันได้ ข้อมูลน้ำขึ้น ลงและกระแสน้ำมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น เป็นความรับผิดชอบของคุณที่จะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อตระหนักถึงสิ่งรอบข้าง และใช้วิจารณญาณอย่างปลอดภัยใน บน และรอบๆบริเวณน้ำตลอดเวลา การไม่ปฏิบัติตามคำเตือนนี้อาจส่งผลและให้ทรัพย์สินเสียหาย การบาดเจ็บสาหัส หรือเสียชีวิตได้ โอเวอร์เลย์น้ำขึ้น ลง และกระแสน้ำมีให้สำหรับทั้ง ECHOMAP สอง Ultra สอง ใหม่ และ Chartplotter Series Map บางรุ่น จำเป็นต้องมีการอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อเพิ่มคุณสมบัติโอเวอร์เลย์นี้ให้กับ Chartplotters ที่เข้ากันได้ สำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติมในการอัปเดตซอฟต์แวร์บนอุปกรณ์ ECHOMAP หรือ จี พี เอส แมป กรุณาเยี่ยมชม marine support dot garmin dot com คุณลักษณะนี้จะเพิ่มแถบโอเวอร์เลย์ใหม่ สอง แถบ หนึ่ง แถบสำหรับน้ำขึ้นลงและอีกแถบสำหรับกระแสน้ำ ช่วยให้คุณสามารถดูข้อมูลโดยไม่จำเป็นต้องดูผ่านฟังก์ชันแบบเต็มหน้าจอ ขั้นแรกให้ไปที่หน้าที่คุณต้องการเพิ่มโอเวอร์เลย์ จากนั้นเลือกจุด สาม จุดสำหรับ ECHOMAP หรือตัวเลือกบนแผนที่ จี พี เอส เลือกแก้ไขภาพซ้อนทับ เลือกแถบด้านบน หรือแถบด้านล่างขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่คุณต้องการแสดงขอข้อมูลนี้สำหรับวิดีโอนี้เราจะแสดงทั้งตัวอย่างแถบด้านล่าง และแถบด้านบน เลือกแถบด้านบน และเลือกไทย จากนั้นเลือกแถบด้านล่าง เลือก Currents เลือกปิดที่ด้านล่างขวา เมื่อคุณเพิ่มแถบด้านบนและหรือด้านล่างแล้ว แถบกระแสน้ำขึ้น ลงจะแสดงสถานีที่ใกล้ที่สุดหรือที่เลือกสัมผัสรับพื้นที่นั้น ตามค่าเริ่มต้น chart plotter จะแสดงข้อมูลน้ำขึ้นน้ำลงสำหรับสถานีน้ำขึ้นน้ำลงที่ดูล่าสุด วันที่ปัจจุบันและชั่วโมงที่ผ่านมา เลือกสถานีใกล้เคียงเพื่อดูสถานีน้ำขึ้น ลงต่างๆ สถานีน้ำขึ้น ลงข้อมูลถูกส่งจากรายการที่แสดงอยู่ทางด้านขวาของหน้าจอ การเลือกสถานีน้ำขึ้น ลงจะค้นหาสถานีน้ำขึ้น ลงอื่นๆ ในพื้นที่ที่จะเลือกและดู ลูกศรซ้ายและขวาจะแสดงเวลาเพื่อช่วยทำนาย ระดับน้ำขึ้นลงในเวลาที่ต่างกัน หรือวันอื่นๆ รวมถึงความสูง และเวลาของน้ำขึ้นลงครั้งต่อไป เลือกสถานีใกล้เคียงบนโอเวอร์เลย์ปัจจุบัน Overlay Currents ช่วยให้คุณดูข้อมูลเกี่ยวกับสถานีปัจจุบันสำหรับวันที่และเวลาที่ต้องการ ใช้ลูกศรซ้ายและขวาเพื่อดูเวลาที่กำหนด ข้อมูลกระแสน้ำ รวมถึงความเร็วและระดับของกระแสน้ำ ตามค่าเริ่มต้น chart plotter จะแสดงข้อมูลกระแสน้ำสำหรับสถานีกระแสน้ำที่ดูล่าสุด และสำหรับวันและเวลาปัจจุบัน เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมสำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติม โปรดไปที่ marine support dot garmin dot com.